สุขสันต์วันลอยกระทงนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดีๆ ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใส วันนี้ Sutthisak Clinic ของเรามีโปรโมชั่นดีๆ มานำเสนอ นี่เลยครับตัว Bright Carboxy นวัตกรรมใหม่จากประเทศเกาหลี ต้องบอกเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมมากๆใน Sutthisak Clinic คนไข้ของเรานะครับต่างการันตีเลยว่าเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยครับ เนื่องจากกลไกของคาร์บอกซี่เนี่ยเป็นการเปลี่ยนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นก๊าซออกซิเจนนะครับทำให้ผิวของเราเนี่ยมีการเสริมสร้างซ่อมแซมและบำรุงถึงชั้นผิวทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความแข็งแรง แค่นี้ยังไม่พอนะครับ ตัว Bright Carboxy เนี่ยก็ยังช่วยเรื่องผลัดเซลล์ผิวฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวอุดตัน สิวอักเสบสำหรับใครที่กังวลรอยดำรอยแดงรอยแตกงาน อันนี้ก็สามารถช่วยได้นะครับ บอกเลยว่า Bright Carboxy เนี่ยเอาอยู่ทุกอย่างเลยครับ ใครที่กำลังสนใจสามารถเข้าร่วมได้ที่ Facebook Fanpage ของ Sutthisak Clinic เพียงคุณกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็จะได้ราคาโปรโมชั่นจากราคา ห้าพัน บาทนะครับ เหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม แค่กดไลค์กดแชร์ง่ายๆ แค่นี้ครับ อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ สวยหล่อปลอดภัยเลือกที่ใช่ยังไงก็สวยที่ Sutthisak Clinic ครับ